ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเมตตาตอบปัญหาธรรมในหัวข้อที่ว่า ศีลกับทานอย่างไหนจะอานิสงส์มากกว่ากัน ผู้ถาม หลวงพ่อเจ้าคะดิฉันขอทราบอานิสงส์ของการรักษาศีลกับการให้ทานเจ้าค่ะ หลวงพ่อ จำที่พระบอกในตอนท้ายได้ไหมล่ะ สีเลนะสุขติงยันติ การรักษาศีลเป็นปัจจัยให้มีความสุข สุขทั้งชาตินี้ สุขทั้งชาติหน้านะ สีเลนะโภคสัมปทา ถ้ามีศีลชาตินี้ทรัพย์สมบัติก็ไม่ฝืดเคืองชาติหน้าก็มีทรัพย์สมบัติมาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เข้าถึงนิพพานโดยง่าย นี่อานิสงส์ของศีลท่านว่าไว้อย่างนี้ ส่วนการให้ทานท่านบอกว่า ทานังสักขโสปานัง ทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์ การให้ทานมากก็ตาม น้อยก็ตามผลของทานทำให้เกิดในสวรรค์ถ้าหากพ้นจากสวรรค์มาแล้วมาเป็นคนก็ไม่ยากจนเข็นใจ แต่ว่าจะรวยเท่าไหร่นั้นเป็นเขตของทานนะท่านเรียกปุญญเขตตังเป็นเนื้อนาบุญถ้าเราให้ในเขตที่ความบริสุทธิ์มากเราก็รวยมากให้ในเขตที่มีความบริสุทธิ์น้อยเราก็มีทรัพย์สินน้อยแต่คำว่าอดตายไม่มีสำหรับคนให้ทาน ผู้ถาม แล้วศีลกับทานอย่างไหนจะอานิสงส์มากกว่าเจ้าคะ หลวงพ่อ อ้าวมันคนละคนนี่หนูต่างคนต่างแก่ต่างคนต่างกล้าทานเขาก็ให้ผลไปอย่างหนึ่งศีลก็ให้ผลมีกำลังอย่างหนึ่งแต่ว่าทั้งสองอย่างต้องร่วมกันนะถ้าแยกกันเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้นแหละ เรามีแต่ทานอย่างเดียวแต่บกพร่องในศีลทั้งห้าข้อหรือข้อใดข้อหนึ่งเราก็ตกนรกต้องพ้นจากนรกมาก่อนแล้วจึงจะรวยถ้าเรามีแต่ศีลอย่างเดียวไม่มีทานเกิดชาติหน้าอายุยืนหน้าตาสวยแต่อดตายเอาสิเอาอย่างไหนล่ะเอาไงดี ผู้ถาม หมายความว่าต้องทำคู่กันใช่ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ ต้องคู่กันไปนะหนู หนูไม่มีข้าวกินมาที่นี่ได้ไหม ร่างกายดี รูปร่างหน้าตาสวย เพราะศีลข้อที่หนึ่งรักษา รักษาศีลข้อที่สองได้ ทรัพย์สินไม่เสียหายเพราะไฟ เพราะน้ำ เพราะโจร รักษาศีลข้อที่สามได้ คนที่อยู่ในปกครองว่านอนสอนง่าย พวกที่มีลูกดื้อหลานดื้อ เพราะพลาดศีลข้อที่สาม ถ้าทรงศีลข้อที่สี่ได้เป็นผู้ที่มีวาจาไพเราะ พูดแล้วคนอื่นชอบฟัง ถ้ารักษาศีลข้อที่ห้าได้ ไม่เป็นโรคเส้นประสาท ไม่เป็นโรคบ้า แต่ว่าอดไม่มีข้าวกินไหวไหม ดีห้าอย่าง แต่ไม่มีอาหารจะกิน ไม่มีผ้าจะนุ่ง มันต้องคู่กันนะ ว่าจะอย่างไหนสำคัญกว่ากัน มันก็ไม่ควร ทาน ศีล ภาวนา เป็นบุญกิริยาวัตถุ และพระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งที่เข้าถึงบุญกุศลก็คือ 1. การให้ทาน 2. การรักษาศีล 3. การเจริญภาวนา ภาวนานี่หมายถึง สมถภาวนา หรือวิปัสสนาภาวนา คือใช้ปัญญาคิดอยู่ ทานนั้นเป็นปัจจัยตัดโลภะ ความโลภ เป็นก้าวหนึ่งที่จะถึงนิพพาน ศีลเป็นเหตุตัดโทสะ ความโกรธ เป็นก้าวที่สองที่จะทำให้ถึงพระนิพพาน ภาวนาเป็นตัวตัดกิเลสตัวสำคัญ ทั้งใหญ่และเล็ก เป็นปัจจัยให้กิเลสหมดจริง เข้าถึงนิพพานแน่นอน แล้วทั้งสามอย่างนี้จะถืออะไรสำคัญกว่ากันไม่ได้เลย ต้องถือว่าสำคัญเท่ากัน ถ้าเราขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะถึงพระนิพพานไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อาหารการบริโภคมีความสำคัญในการครองชีพ ร่างกายเราจะทรงตัวได้เพราะศีล ถ้าเรามีแต่อาหาร แต่ไม่มีร่างกายก็ไม่เป็นประโยชน์ใช่ไหม เรามีร่างกายดี มีอาหารดี แต่ไร้ปัญญาก็เป็นเหยื่อของคนฉลาด เพราะตัววิปัสสนาญาณและตัวภาวนาเป็นตัวทำให้เกิดปัญญา รวมความว่า 1. เรามีอาหาร 2. เรามีร่างกาย 3. เรามีปัญญา ทั้งสามอย่างนี้ต้องประกอบกัน หนูจะเลือกเอาอย่างไหนโดยเฉพาะล่ะ เอาแต่ปัญญาดี ไม่มีร่างกาย ไม่มีอาหารดีไหม แล้วมีร่างกายไม่มีอาหาร ไม่มีปัญญาดีไหม เอาสามอย่างเลยสบายสบาย ศีลถึงแม้ว่าเราไม่สมาทานศีลแต่ว่าเราเว้นมันก็มีศีลการรับศีลน่ะเป็นการศึกษาเท่านั้นเองว่าศีลมีกี่สิกขาบทมีอะไรบ้างเราขอศึกษาเท่านั้นเองถ้าเราไม่สามารถสมาทานศีล เราเจอสัตว์จะฆ่าได้เราไม่ฆ่า เจอของที่เราขโมยได้เราไม่ขโมย เจอคนรักของคนอื่นเขาเราจะแย่งได้เราก็ไม่แย่ง เจอคนที่โง่กว่าคนที่โกหกได้เราไม่โกหก ดื่มสุราเมรัยเราดื่มได้เราไม่ดื่ม นั่นมันมีจุดนี้ ผู้ถาม ทีนี้ถ้าหากว่าเรารักษาศีลได้ทั้ง5ข้อเป็นประจำเราจะต้องสมาทานศีลไหมเจ้าคะ หลวงพ่อ ไม่ต้องหรอกศีลน่ะมันอยู่ที่ตัวเว้นสมาทานน่ะขอรักษาเฉยๆเพราะยังไม่รู้ว่าศีลมีอะไรบ้างถ้ารู้แล้วถ้าตัวไหนเว้นได้ตัวนั้นเป็นศีลสมาทานกันวันละ100 ครั้งถ้าไม่เว้นก็ไม่เป็นศีลความสำคัญไม่ได้อยู่ที่สมาทานถ้าสัตว์ตัวเล็กๆมันเดินคลานมาเราเห็นแล้วเราไม่ฆ่าอันนี้เราเว้นได้เราไม่ทำถ้าเรามีโอกาสแต่เว้นได้ก็เป็นศีลเรื่องโกหกเราพอจะโกหกได้แต่ไม่โกหกก็เป็นศีลศีลถ้าเข้าใจแล้วไม่ยาก ผู้ถาม อย่างเวลารักษาศีลแปดตอนนี้เพิ่งเริ่มปฏิบัติใหม่ๆสักทุ่มหนึ่งก็แย่แล้วมันหิวเจ้าค่ะ หลวงพ่อ ก็กินต่อสิ ผู้ถามก็ต้องลาศีลก่อนสิเจ้าคะ หลวงพ่อ ไม่ต้องลาพี่โท หิวจะตายมัวรอลาศีลจ๋าลาก่อนลาไปไหนล่ะ ผู้ถามไม่ตกนรกหรือเจ้าคะ หลวงพ่อ วิกาละโภชนาเวรมณีละเมิดแล้วไม่ได้ลงนรกศีลแปดถ้าจะลงนรกมี4ข้อคือปานาอทินนามุสาสุราอพรหมจริยาเพิ่มขึ้นมาแทนกาเมในศีลห้าอพรหมตัวนี้ถ้าเขาไปร่วมรักสามีภรรยาเขาศีลไม่ขาดแต่ถ้ากาเมขาดศีลแปดเป็นธรรมะ4ข้อตั้งแต่อพรหมจริยาวิกาละโภชนาปลาไปนี่ไม่ขาด น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลเพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ